แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกม Cookie Run ราคาถูกปลอดภัยแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจาก Cookie Run แล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ เอลอีเพื่อนชาวกีฬาเบ็ดคอนนะครับผมวันนี้นะก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะ แต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการทำกิจกรรม Cookie Run Oven Break X กับ Brick City นะครับผม Brick City เป็นอะไร Brick City เป็นเกมใหม่ล่าสุดที่ทาง Dev Sister เพิ่งปล่อยออกมาไม่นานนี้เองนะครับโดยกิจกรรมเนี่ย เราต้องทำการไปเล่นเกม Brick City แล้วก็เชื่อมต่อบัญชี DevPlay นะครับผมเพื่อที่จะได้รับรางวัลเนาะซึ่งถ้าเราเชื่อมต่อบัญชี DevPlay เดียวกันกับตัว Cookie Run Oven Break เนี่ยอ่ะเราก็ได้รางวัลเป็นตามที่เห็นนะผมก็จะมีคริสตัลลูกบาศก์ skin เยลลี่แล้วก็ skin ล็อบบี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่วิธีการเชื่อมต่อ DevPlay กับตัวของ Cookie Run Oven Break เนาะก็คือหน้าแรกนะผมหลังจากที่เราโหลดเกมทั้งคู่มาแล้วนะผมเราก็ไปดูกันที่ Login DevPlay เนาะก็ทั้ง สอง เกมเนี้ยด้วยความที่มันเป็นเกม Dev Sister เหมือนกัน ก็จะมีในเรื่องของการ Login DevPlay นะผมปกติเนี่ยถ้าเราเล่น Cookie Run Oven Break เนี่ยส่วนใหญ่หลายๆคนก็น่าจะ Login ตัวของ DevPlay กันไว้อยู่แล้วใช่ไหมส่วน Brick City ที่เพิ่งมาเนี่ยอ่ะก็มีตัวของ Login DevPlay นะผมที่ตั้งค่าเนาะแล้วก็ทำการใช้ DevPlay เดียวกันนะผมในการเชื่อมต่อให้สมบูรณ์นะอ่ะทีเนี้ยเราก็จะสามารถเชื่อมต่อของ Cookie Run Oven Break แล้วก็ Brick City ได้แล้ว พอเราเล่น Brick City ไปจนถึงระดับที่กำหนดเนี่ย เราก็จะได้ของรางวัลเกมมันก็จะส่งเข้าจดหมายมาที่ Oven Break โดยตรงเลยนะครับผมช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไปเล่นมานะผมเนี่ยผมเล่นมาจนถึงรางวัลระดับที่ สี่ ละก็คือได้ skin เยลลี่มาครบชุดแล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวรับไปให้ดูแล้วกันเนี่ยผมทำภารกิจเสร็จแล้ว ผมก็ได้ skin เยลลี่ของ Brick City ครบแล้วนะผมแต่ว่าหลายคนก็จะงงว่า เอ๊ะ พี่ผมทำนู่นทำนี่ทำนั่นไปเรื่อยๆแล้ว แล้วภารกิจที่ให้ทำมันเป็นอะไรล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราทีนี้เราต้องเข้าไปที่ Brick City กันนะผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดเรื่องภารกิจกันเนาะ โอเค ก็ถ้าใครแบบโหลด Brick City มาแล้วเนี่ย หรือยังไม่ได้โหลด Brick City นะผมก็สามารถกดไปที่ปุ่มนี้ได้เลยนะ ไปเล่น Brick City นะผม ถ้าเรายังไม่ได้โหลดเกมเนี่ย เกมจะหน้าเข้าเด้งเข้าไปที่หน้า Play Store แล้วก็สามารถโหลดเกมได้เลยเนาะ ส่วนถ้าใครโหลดมาแล้วนะผมมันก็จะทำการเด้งเข้าเกมอัตโนมัติเลยเนาะ อ่ะเราก็เข้ากันมาใน Brick City เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ทีเนี้ยหลายคนจะงงที่แบบเข้าเกมมาช่วงแรกๆหลายคนจะแบบ เอ้ยทำไมเข้ามาแล้วมันแบบไม่ได้มีให้ล็อกอินเลยนะผมมันจะเป็นอาจจะต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนมันถึงจะสามารถเริ่มล็อกอินกับตัว DevPlay ได้เนาะ ก็เช็คได้ที่ตรงไหนนะผมเราให้เช็คที่ตัว สาม ขีดตรงนี้เนาะมุมบนนะผมแล้วเข้าไปที่ setting เนาะจากนั้นเลือกไปที่ about นะผมแล้วทำการอ่ะเชื่อมต่อกับตัวของ DevPlay แล้วก็ต้องใช้ตัว DevPlay ให้ตรงกับตัวของ ไอ ดี Cookie Run ของเรานะผมถ้า ไอ ดี Cookie Run ผมเราใช้ตัวเมลตัวไหน เราก็ใช้ DevPlay เมลตัวนั้นอะลิงก์ให้ตรงกัน เพราะถ้าไม่ตรงกันเนี่ยรางวัลมันจะไม่ส่งไป Cookie Run นะ อันนี้ต้องระวังนะผมอ่ะโอเค หลังจากที่เราเชื่อมต่อละ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวเกม Brick City กันก่อนดีกว่าเนาะก็ Brixity เนี่ยมันเป็นเกมแนว Sim Simulator นะผมที่เน้นเกี่ยวกับการสร้างเมืองสร้างสิ่งก่อสร้างอ่ะแล้วก็มีการแบบถ้าให้พูดเนี่ยระบบอะไรหลาย ๆ อย่างก็จะมีความคล้ายกับ Cookie Run Kingdom ที่ในเรื่องของการสร้างเมืองนะ มาดัดแปลงนะผมให้มันมีความแบบเน้นไปที่การสร้างเมืองมากขึ้น ก็จะมีทั้งการสร้างสิ่งก่อสร้าง มีการหาตังค์นู่นนี่นั่นนะผมอ่ะแล้วก็มีแบบเหมือนเอาตัวอวตารมาอยู่อาศัยคอยทำงานอะไรเงี้ยอ่ะก็จะถ้าใครเคยเล่นเกมแนวๆนี้ก็พอจะนึกภาพออกเนาะ ซึ่งวิธีการเล่นหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการหาบูปินหาวัตถุดิบหาสิ่งก่อสร้างแล้วก็เอามาสร้าง ซึ่งสร้างเนี่ยก็จะได้มาเป็นตัวของ point ตัวนี้นะผมก็คือ healing essence นะผมซึ่งไอ้ healing essence เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการใช้ในการขยายพื้นที่อย่างที่ผมจิ้มไปเมื่อกี้อ่ะมันใช้ประมาณ สี่พัน healing essence ในการขยายช่วงประมาณเลเวลนี้นะผม ซึ่ง healing essence มันก็จะใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะก็จะได้จากการสิ่งสร้างสิ่งก่อสร้างนะผมส่วนเงินเนี่ยตอนนี้หลักๆ ถ้าได้เป็นฟรีก็คือ มันจะมีเรื่องของร้านสิ่งก่อสร้างบางชนิดที่จะเป็นแบบเหมือนร้านให้ไป เอ็น พี ซี ให้ไปทำงานแล้วก็จะได้ตังค์แบบนี้นะผมอ่ะซึ่งตังค์เนี่ยเราก็จะใช้ในการไปซื้อบูปินอ่ะแบบนี้นะผมเนี่ยเราก็ไปซื้อบูปินมา แล้วก็เอามาสร้างนะผมซึ่งในการสร้างก็ต้องใช้ตังค์เหมือนกันนะเนี่ยอย่างผมถ้าผมมีตังค์ไม่พอผมก็สร้างไม่ได้ อย่างตัวนี้ใช้เงิน แปดพันนะผมสร้างได้อะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นนะผมซึ่งมันก็จะวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะอ่ะก็หาตังค์ซื้อบูปิน มาสร้างวัตถุดิบได้เป็น Healing Essence เอา Healing Essence ไปขยายพื้นที่อ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มีหน้าที่คอยสร้างแล้วก็จัดการวางแผนผังเมือง อันนี้ก็คือติหลักๆในการเล่นเกมนี้นะผมซึ่งถ้าใครที่ไม่ชอบอะไรแบบแนว SimCity ก็อาจจะแบบไม่ชอบเลยนะ หรือถ้าไม่ชอบแบบระบบสร้างเมือง Cookie Run Kingdom ก็จะแย่เหมือนกันนะผมเพราะว่ามันค่อนข้างผมพูดตรงๆเลยว่ามันค่อนข้างอิงระบบการสร้างเมืองมาจาก Cookie Run Kingdom ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเกมนี้มันมีข้อดีคือมันมีอิสระในการสร้าง เราสามารถสร้างบ้านของตัวเองได้ สร้างอาคารของตัวเองได้ แต่ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดผมก็ไปเอามาจากคนอื่นนะครับเนี่ยผมก็เอามาจากคนอื่นเอามาปุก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 แต่ว่าผมก็เอามาวางวางวางให้มันเต็มเต็มเฉยๆเพราะว่าผมก็แค่กะเอามาเอาได้ Healing Essence มา แล้วก็เอามาขยายพื้นที่เรื่อยๆนะครับผม อ่ะโอเค ทีเนี้ยเราพูดถึงเรื่องระบบเกมโดยภาพรวมแบบสั้นๆ ง่ายๆไปละ เรามาพูดถึงตัว quest ที่ใช้ในการปลดล็อกอ่ากิจกรรมกันดีกว่านะครับผมตัว quest กิจกรรมเนี่ยมันก็คือตัวนี้นะครับผมไอเห็นใครเห็นไอตัวเขียวๆขวามือข้างบนบ้างอ่ะก็คือตัวนี้นะผม Earth Restoration Mission ตัวนี้เนาะเราจำเป็นจะต้องทำให้ถึง phase สิบห้านะผมถ้าจะเอารางวัลครบนะ ทีเนี้ยหลายคนก็จะแบบพี่แล้วมันใช้เวลาในการทำ quest นานไหม ผมพูดเลยว่าค่อนข้างนาน ถ้าเป็นตอนสมัย Kingdom มาใหม่ๆ ตอนนั้นคือทำแค่นิดเดียวแล้วก็ได้รางวัลครบแล้ว แต่พอมาเป็นเกมเนี้ยผมอันนี้ผมเล่นมาประมาณ สาม วันได้แล้วนะผมสามวันนะ เพิ่งขึ้นเลเวลสิบนะผมก็ถ้าแบบเล่นแบบรีบๆเร่งๆเลยผมว่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันในการทำให้ถึง Earth Restoration ถึงเลเวล สิบห้า นะผมถือว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนะ ดังนั้นถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องล็อบบี้เนี่ย อยากได้แค่ skin เยลลี่ก็ทำถึงแค่เลเวล สิบ ก็พอนะผมแต่ถ้าอยากได้ครบๆอ่ะก็ทำให้ถึง สิบห้า นะผมซึ่งกิจกรรมนี้จะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบแปด กันยายนเดือนหน้าเนาะก็พยายามทำให้ครบละกัน เพราะว่าได้ของฟรีได้เพชรฟรีได้ลูกบงลูกบาศก์ได้ของ skin เยลลี่ก็ค่อนข้างสวยนะผมผมว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มค่านะ แต่ว่าอาจจะเสียเวลานิดนึงนะผมโอเค หลังจากที่เรียนรู้ระบบเกมแล้วก็เรื่อง quest ไปแล้ว หลายคนจะแบบพี่มันไอ quest มันต้องทำอะไรบ้าง หลักๆเนี่ยมันจะมี quest บังคับก็คือเป็น quest ถางป่านะผมอ่ะอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ถูกไหมว่าเราจำเป็นจะต้องเอา Healing Essence เนี่ยมาใช้ในการถางป่านะผมอ่ะผมขอเรียกถางป่าแล้วกันติดมาจาก Kingdom นะผมก็เนี่ยขยายพื้นที่เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ Healing Essence ในการขยายนะผมก็ quest เนี่ยมันจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ขยับทีละประมาณ สิบยี่สิบ ประมาณนั้นนะผมแล้วแต่ quest เนาะอย่างตอนนี้phase สิบเนี่ยผมจำเป็นจะต้องขยาย area ทั้งหมด หนึ่งร้อย ที่ <laughs> ก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะผมแล้วก็จะมีแบบอ่า quest ย่อยออกไปอีกประมาณ สองถึงสาม quest ซึ่งในการทำ quest เนี่ยเราสามารถกดไปอีตัวลูกศรเนี่ยมันก็จะพาเราไปเลยว่าเออเราต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นนะ แต่ว่ามันก็จะมีบาง quest ที่ติด bug นะผมถ้าเป็น quest ที่มันไม่ได้อยู่ในหน้าต่างเมืองของเราโดยตรงเนี่ย มันจะมี bug ก็คือมันเกมมันจะขึ้นว่าต้องรออัปเดตต่อไปอ่ะก็จะมีปัญหาบ้างในบาง quest นะผม ดังนั้นถ้าบาง quest ไหนติดเนี่ยสามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะไปตอบนะผมถ้าเป็น quest ที่ผมผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย บางทีมันเป็นด้วยความที่เกมมันไม่มีภาษาไทยด้วยไง มันเป็นภาษาอังกฤษล้วน เราก็อาจจะมีความแบบมึนงงบ้างนะผมเดี๋ยวขอยกตัวอย่างจาก quest level สิบละกันเพื่อให้เห็นภาพเนาะ อย่าง quest level สิบ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นขยาย area อย่างที่เราทราบกันนะผม แล้วก็จะมี build zero gravity bar อันนี้คืออะไรก็คือเราก็ไปเช็คที่ build นะผม แล้วก็เช็คซิอ่ะ อย่างอันเนี้ยให้สร้าง zero gravity bar ก็คือตัวนี้นะผม ให้สร้างตัวนี้ หนึ่ง อัน อ่ะ ก็จะเสร็จแล้วหนึ่ง quest quest ที่ สอง คืออะไร ไป like another brick city master ก็คือไปที่ city tour นะผม เนี่ย ตัวระบบ city tour ตัวนี้เนาะ ซึ่งมันจะปลดล็อกตอนช่วง restoration level ห้า เนาะ เราก็สามารถเอาตั๋วเนี่ยไปเที่ยวเมืองคนอื่น แล้วก็ไปกดไลค์ได้นะผม ก็พยายามไปเลือกกดไลค์ให้ดีเนาะ ซึ่งในเมืองเนี่ยมันก็จะมีของขวัญแล้วก็ตัวปี quest เก็บปีโป้นะผมก็อย่าลืมไปเก็บให้ครบเนาะก็โดยรวมเนี่ยวันหนึ่งจะได้ประมาณเราจะทัวร์ได้ประมาณเมือง สอง เมืองนะผม ซึ่งตั๋วเนี่ยหาได้จากการกดไปที่ City Poll เนาะ มันจะมีให้เลือกโหวต City Poll ทุกๆวันเนาะอ่าอย่าลืมไปทำนะผม ได้ตั๋ว City Poll มาแล้วเราก็ไปทำ City Tour นะผมก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมี Complete City Tour อ่ะก็อย่างที่บอกมันก็จะมี Quest Complete City Tour ก็คือไปทำ City Tour ก็คือไปเดินเล่นเมืองคนอื่นอะไรเงี้ยอ่ะก็จะมี quest ตัวนี้นะผม แล้วก็จะมี quest หนึ่งที่หลายคนอาจจะติดเหมือนกัน ก็จะเช่นเป็น quest ที่ติดตอนช่วงเลเวลเก้าก็จะมี quest เช่น quest กดไลค์ให้เพื่อนอ่ะดังนั้นก็พยายาม add เพื่อนเยอะๆนะผมมันจะช่วยให้เราเสร็จ quest ได้เนาะเพราะว่าบาง quest ก็จำเป็นต้อง add เพื่อนนะผมอย่างมันจะมีบาง quest ที่ให้ give special brick นะผมอ่ะ มันจะเป็น quest ที่ให้เราอะไปเอาของขวัญไปมอบให้เพื่อน สมมติว่าอ่าเนี่ยนะเราเดี๋ยวเราดูดิว่าใครขาดตัวไหน สมมุติว่าผมมาเมืองเพื่อนของเพื่อนคนนี้ ผมก็จะเห็นว่าบางเมืองเนี่ยมันจะมีเป็นกล่องของขวัญอยู่ เราก็กดไปที่อันนั้น แล้วเราก็สามารถกด give ได้นะผมเนี่ย มันก็จะมีเป็น quest ให้ทำซึ่งถ้าเราให้ไปเนี่ยเราก็จะเสร็จ quest นะผมอย่างตอนนี้ผมไม่มีอะไรผมก็ไม่สามารถให้ได้นะ เออ มันจะสามารถให้เฉพาะสิ่งที่เรามีได้เท่านั้นนะผมซึ่งถ้าใครไม่มีเนี่ยเราก็สามารถไปกดสุ่มตัวของ Bricks หรือก็คือตัวตัวต่อมาส่งให้เพื่อนได้เนาะ อ่ะเกมก็จะมีแจกฟงแจกฟรีบ้างก็อย่าลืมไปเปิดกันนะผมหรือบาง quest ก็จะเป็นให้ไปกดไลค์อ่ะบาง quest ก็จะมีแบบ เราก็กดไปที่ตัวของ Blueprint เลือก Popular แล้วก็เนี่ยเราก็สามารถไปกดไลค์ได้นะผมหรือซื้อมาต่อก็ได้อ่ะหรือเราจะทำเองก็ได้เหมือนกันอ่ะก็เข้าไปที่ Creator Studio นะผมแล้วก็สามารถกด Create เพื่อสร้าง Bricks ได้อ่ะก็จะใช้เงินใช้อะไรใช้วัตถุดิบที่เรามีในการสร้างนะผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการส่วนบุคคลแล้วกันเพราะส่วนตัวผมก็ไม่ได้ถนัดอะไรแนวนี้นะผม <laughs> อ่ะโอเคก็ quest คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับในเรื่องของการเก็บ quest Restoration Mission ก็ช่วยๆกันละกันเนาะก็ถือว่าเป็นการมาแนะนำเกม Brixity ให้กับผู้เล่นด้วยกันเผื่อใครแบบชอบสายสร้างเมืองใครเล่น Kingdom แล้วชอบแบบสร้างเมืองติดมาการสร้างเมืองมาอะไรเงี้ยก็ Brixity ถือเป็นเกมที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะก็อย่าลืมไปทำภารกิจกันนะ เพราะว่าได้ของรางวัลฟรีแล้วก็เกมค่อนข้างสนุกน่ารักนะผมผมก็ขนาดผมไม่ได้ชอบเกมแนวนี้ผมก็ยังเล่นแบบมาสักพักแล้วเลยนะผมก็ยังเรื่อยๆนะ ผมก็กะว่าเดี๋ยวทำ quest ไปเรื่อยๆให้มันเลเวลสิบห้าแหละผมอาจจะค่อยดูอีกทีว่าจะไปต่อหรือเลิกนะผมอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะบ๊ายบายคอสโมโบกมือบ๊ายบายทุกคนเร็ว